ค่ะ ครูจ๋าสะใภ้อีสานนะคะ วันนี้ อยู่นอกบ้านค่ะ เอาอากาศนอกบ้านมาให้ดูนะคะ ตอนนี้ตอนประมาณบ่ายโมงห้าสิบสามนาทีนะคะ จัดบ้านใหม่ค่ะ มุมนี้แบบร่มทั้งวันค่ะ ร่มทั้งวันนะคะ มีต้นไม้ด้วย ที่จริงวันนี้จะมารีวิว น้ำยา ตีนไก่นะคะ เราเรียกน้ำยาตีนไก่เนาะ นี่เลยค่ะ อืม อร่อย อร่อยค่ะ มีหลายอย่างนะคะ มีคนที่บ้านเขาทำเขาอยากกินนะคะ ขอ ขอชิมหน่อย ไม่ไหวแล้วหิว อืม สุดยอดค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อืม มีเพื่อนมาแนะนำ ฮัลโหลแสนดี แสนดี มีเป นะคะ ทำงาน ทำงานเสร็จแล้ว มาดูแม่ไลฟ์ ขออนุญาตนะคะ ทานขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะคะ ผักระเบิดเลยค่ะ ดูผัก ดูผัก พร้อมกับบรรยากาศหมื่นล้านที่บ้านนะคะ นี่ <laughs> ทำเมื่อเช้านะคะ ไหว้เจ้าเสร็จแล้วก็มาทำเลยค่ะ บรรยากาศ น่าทานไหมคะ เห็นไหม นานนิดนึงนะคะ หนึ่งนาทีครึ่ง ขอบคุณนะคะ ถ้าชอบบรรยากาศนี้ก็ให้กดไลค์ ให้คุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ